มีคน สองคนเลย เขาเสียไม้ไปแล้ว แพ้ฟรี เจ็บทุกอันเปล่าวะน่ะ เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ โอ้ยเจ๊กสองคนนี่หว่าเพิ่งเห็น เป็นเม้นดีรอเลยอ่ะ <coughs> ไม่ต้องนี่ครับไม่ต้องนี่มีมาทุกวันครับ คนนั้นเจ็บเพราะโดนเก็บ ฮะ อ๋ออยู่นู่น มาหาแล้วนะ ข้อดำอะไรนานาเขตโดนกูนะฮะ แม่งเอ้ยมัวแต่ดูไอ้นี่ โดด เรียบร้อยวันเจี๊ยบ หนึ่งเครื่อง เครื่องไกลโอเค แขวนสอง ห้อง36อันนั้นมันคืออะไรที่ขึ้นอะ มันโดนเหรอ มันคือ mark มันคือ mark กันแน่เลย โอ้แม่งพังโดนกู โดนได้ไงวะน่ะเหี้ยโคตร ping เลยสัตว์น่าเกลียดชิบหายช็อตนี้ กูไป killer กูยังบ่นเลยเหี้ย ping เงี้ยออกไปละ ไอเดวิดคิงไปไหนอ่ะมันออกไปแล้วเหรอออกไปเมื่อไหร่อ่ะ จะเก็บหมดละ ขอไปเช็คที่เดวิดออกไปแล้วเหรอ <laughs> กูก็ว่าอยู่ว่าคนที่กูเห็นวิ่งไปอ่ะมีสองคนนะไม่ใช่สาม กูก็ว่าอยู่ว่ามึงหายไปไหนอ๋อ ฮันแน่มึงยังไม่ออกไปนี่เองไงล่ะ <laughs> มึงจะว่ากูไม่ได้นะเพราะว่ากูจำตำแหน่งกูจำคนได้ที่ออกไปอ่ะ ไม่ได้จำไม่ได้ กูเลยป้าย เสียงมันไม่ชัดอ่ะธนาหัวหมูนะมึง <laughs> What the fuck มีเจ็ด bro What the fuck are you playing มึงเล่นอะไรเนี่ยเพื่อน มึงฮิวเลยเหรอวะ จุ่มมงเลยเหรอ เขาตู้เหรอ หลอกตู้ถ้าอย่างนั้นอะ คือกูไม่ได้อยากจะซ้ำนะเว้ยแต่ว่ามึงเดินไหมกูเห็นจริงๆว่ะกูตีแล้วกูปล่อยได้ไหม ตีแล้วปล่อยนอนได้ไหม สักหน่อยนะ ขอโทษนะไม่ได้จะซ้ำนะแต่ว่ากูเดินมาเห็นจริงๆอะ ถ้าเดินมาเห็นจะไม่ให้กูไล่มันก็อะไรอะไรอยู่อะ ปล่อยก็ได้อะ อ้าวบาร์บีคิวเลสมีมันแค่นี้เหรอวะ เชื่อตายเลยอะเนี่ยกูบอกเลยนะเจออย่างงี้จริงๆอะ โอ้ยดีไม่โดนนี้เลยไม่น่าหันเลยสัตว์ เจนค่ะ เจนจะไปไหนคะเจนโรเมโอ <laughs> ออกไปนอกแล้วคนหนึ่ง ช่วยหนึ่งคน เซตผิด แต่ไม่เป็นไร จิบก็ได้ มึงแม่งยิวสุดว่ะกูมานี่อีรีเบก้า แชมเบล ขอแผ่นหนึ่งครับ <laughs> โอ้โห ไม่ทัน ซีดเลย คิดว่ากูจะยัดเหรอกูไม่ยัดหรอรอบเนี้ย ใช่เพราะว่ากูไม่ยัดกูไม่จำเป็นต้องยัดตอนนั้นก็ได้กูเดินก็ได้ ไอ้ลุงบิวมันยังเก็บอยู่ก่อนยังไม่หายยังไม่หิวกันดีกว่าเดี๋ยวกูซ้ำไปนั้นอ่ะ ปล่อยมันรอดมานานแล้วล่ะ แล้วกูเจอกูเจอสองด้วย เอ้า เจมาไหนแล้วอะ เห็นนะ อุ้ยไม่โดน ปล่อยมันไปก่อนผมปล่อย ผมจะไปเอาลุงบิว ตีล้มมันคานไปไหนแล้วอะ จะบล็อกก่อนเพื่อน กูไม่ตีนะขี้เกียจ แต่ถ้าอยากนอนก็ได้มา ไม่ทันหรอกเน็ก จะมาช่วยเพื่อนมึงเหรอไอ้ฝัดกลับไปด้วยกันไหมอ่ะเขาก็หอนะก็จะกลับจริงด้วยกันกับมึงอ่ะมาดิมา เขา หลอกตู้ ไอ้นี่มันร้ายแต่มันหลอกตู้แล้วมันโดดแต่หารู้หรือไม่ว่ากูไม่มีเสียงหัวใจกูไม่ขึ้นกูหลอกมึงอยู่แล้ว มันฮิวตัวเองเว้ยมันเอามันจะเรียกบอกพยาบาลเหรอ โอ้โหเห็นแล้วเรียบร้อย <coughs> ปล่อยตายเหรอ เจนช่วยทานนะเอาจริงนะถ้าเมื่อกี้ถ้าไม่ปล่อยตายนะ ไม่ไหวหรอกมั้งจะให้เพื่อนออกหลุม ไม่ไหนหรอวะ กูก็เพิ่งเห็นว่ามันหลบตรงนี้กูมองไม่เห็นแต่แรก คือเจมันเล่นไม่เป็นเว้ยแม่งเดินเดินเดินอย่างเงี้ยหลายรอบแล้ว มาให้สิทธิพิเศษเลยมาเธอ เห็นเธอเล่นเด๋อมันก็เป็นเซตให้สูงๆเลย จะได้เห็นมุมดีๆหน่อยจะได้รู้แมปนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับหรอกเฮีย มีคนมาแตะเหรอ ขอแต้มหน่อยก่อนครับ ได้แค่หนึ่งเครื่อง จีจีครับพี่จี
Duh.